สวัสดีตอนเช้าๆที่ร้อยเอ็ดนะคะ ทุกคนค่ะ ตอนนี้พ่อใหญ่กับโตโต้กำลังเดินทางไปเยี่ยมบ้านยูทูบเบอร์คนดังนะคะ เดี๋ยวเดินทางไปด้วยกันนะคะ ว่าโตโต้จะไปเยี่ยมใครนะคะ มิตรภาพของชาวยูทูปเรานะคะ เดินทางไปด้วยกันนะคะ ไปกับน้องชายของโตโต้เองค่ะ วันนี้แดดแจ๊ดแจ๊ดแต่เช้าเลยจ้า ไปด้วยกันค่ะ ไปไปไปด้วยปิกอัพของเรารถของน้องชายนะคะ ทุกคนค่ะ ไปพ่อใหญ่ขึ้นไปเลยไป อยากนั่งข้างหลังเจ้าก็ไปก่อนเลย โตโต้จะได้นั่งข้างหน้ากับน้องชายนะคะ ตอนนี้ขึ้นทางที่จะตรงไปจังหวัดร้อยเอ็ดแล้วนะคะ ทุกคนค่ะ ตามไปด้วยกันนะคะ เส้นทางนี้กำลังขยายเส้นทางก็จะทำเป็น4เลนจ้า แต่ก่อนทางไปร้อยเอ็ดมีแค่2เลนนะคะ ตอนนี้กำลังก่อสร้างกันค่ะ ท้องทุ่งก็เขียวเหมือนกันจ้า ใครคิดถึงบ้านก็ดูไปด้วยกันเด้อพี่น้องป้องไป ตามไปเรื่อยๆนะจ๊ะ พ่อใหญ่ก็นั่งอยู่ข้างหลังไหนล่ะพ่อใหญ่ ยอดอยู่ไหนยอด
Ja,
ฮัลโหล
hallo.
ไหน where are you นู่น หัวโปโบอยู่นู่นนะจ๊ะ
Uh,
นี่นะจ๊ะทุกคนค่ะ โตโต้กำลังจะไปเยี่ยมบ้านยูทูบเบอร์คนดังนะคะ เดี๋ยวจะเป็นใครทุกคนก็จะได้เห็นกันนะคะ ว่าใครคือใครนะคะ จะเข้าสู่หมู่บ้านเขาแล้วจ้า ตื่นเต้นแล้วค่ะทุกคนค่ะ เดินทางกันมาก็
ถึงหน้าบ้านแล้วค่ะทุกคนค่ะ
จ้าทุกคนค่ะ ตอนนี้โตโต้ก็ยืนอยู่แถวหน้าบ้านยูทูบเบอร์คนดังนะคะ เดี๋ยวจะเข้าไปในบ้านเขา จะพาชมว่าบ้านเขาเป็นยังไงบ้างนะคะ บริเวณบ้านเอ่ย แล้วก็ยูทูบเบอร์คนนั้นคือใครกันแน่นะคะ ทุกคนก็จะได้เห็นไปด้วยกันกับโตโต้นะคะ อันนี้คือบริเวณหน้าบ้านเขาค่ะ ท้องไร่ท้องนาเขียวขจีเลยค่ะท่ามกลางธรรมชาตินะคะทุกคนค่ะ ท่ามกลางธรรมชาติสวยงามค่ะ ทุ่งนาสีเขียวขจีนะคะอันนี้เฉพาะรั้วบ้านนะคะ รั้วบ้านที่จะเข้าไปเนี่ยคะถ้าเห็นรั้วบ้านก็ตะลึงแล้วค่ะว่า ใครนะคะตามไปชมด้วยกันเลยจ้า อุ้ยบ้านเขากว้างขวางใหญ่โตมโหฬารมาก บริเวณบ้านหลังใหญ่มากๆครับพี่น้องค่ะบริเวณกว้างมากนะคะ ได้ยินว่าบริเวณบ้านต้องเนื้อที่ตั้ง4 ไร่เลยทีเดียวนะคะ เดี๋ยวจะพาเข้าไปชมด้วยกันค่ะ ว่าคือบ้านของผู้ใดนะคะทุกคนค่ะ นี่คือสถานแห่งบ้านสายทองที่ฉันปองมาสู่ ฉันจึงได้รู้ ว่าเขาจะต้อนรับ ขับสู้เพียงไหน สวยงามบริเวณบ้านร่มรื่นสดชื่นนะคะ สำหรับพ่อใหญ่กับน้องชายโตโต้เองก็นู้นเข้าไปรอข้างในแล้วค่ะ โตโต้ก็ลงรถตรงนู้นเลยนะคะความตื่นเต้นที่อยากจะเจอกันค่ะ ความอยากเซอร์ไพรส์นิดนึงนะคะ โอ้ยคุณแม่ก็อยู่นู่นนะคะสวัสดีคุณแม่ค่ะ คุณแม่ก็อยู่นี่นะคะสวัสดีคุณแม่อีกรอบก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ คุณแม่ก็อยู่นี่คุณยอดน้องชายก็อยู่นี่นะคะสำหรับแฟนของ ยูทูบเบอร์คนดังก็อยู่นี่ค่ะ
Hello everyone.
ลูกสาวก็สวยนะคะ ไหนไหนไหนหันไปดูซิว่าคือใครทุกคนรู้จักหรือเปล่านู่นค่ะสาวงามแห่งจังหวัดมหาสารคามนะคะ ยายเพ็ญเมียฝรั่งบ้านนอกนี่เองจ้าทุกคนค่ะยายเพ็ญเด้อค่ะนี่
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
วันนี้มาสัมผัสยูทูบเบอร์คนดังตัวเป็นๆนะคะ สวยค่ะตัวจริงสวยเด้อพี่น้องเด้อเรียบร้อยนอบน้อมมาก
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ ดีใจค่ะ ดีใจคือกันค่ะมื้อนี้มียูทูบเบอร์ชื่อดังเนาะค่ะเนาะช่องเทยไทยสะใภ้ฮอลแลนด์ค่ะอย่าเป็นกะกราบสวัสดี
จ้า จักไป
FC ช่อง พี่เพิ่นนำเด้อค่ะเด้อสุขุสุขคนเด้อค่ะ นี่คือยายเพ็ญเมียฝรั่งบ้านนอกเนาะค่ะเนาะค่ะก็ดีใจที่เพิ่น มาเยี่ยมมายามฮอดบ้านเพราะว่า
โอ้ย มาเยี่ยมวังเยี่ยมคฤหาสน์เขาค่ะทุกคนค่ะ
เห็นแต่เพิ่นอยู่ในคลิปไหมคะทุกคนค่ะ
เราก็เป็นแฟนคลับยายเพ็ญยายเพ็ญก็เป็นแฟนคลับเรานะคะทุกคนค่ะ
แม่นค่ะค่ะเย็บ ค่ะที่นี่บ่คิดว่ามื้อหนึ่งเนาะเพิ่นสิ มาเยี่ยมมายามฮอดบ้านนะคะตื่นเต้น <laughs> ตื่นเต้นเตรียมโต๊ะว่าซั่น
เหมือนความฝันละทุกคนค่ะเข้ามาบ้านเพิ่งยังตื่นเหมือนความฝันค่ะ โชคดีว่าโลกของยูทูบเบอร์ของเรานำพาเราได้มาเจอกันนะคะ บริเวณกว้างขวางน่าอยู่ร่มรื่นพอดีหน้าฝนด้วยค่ะก็เลยเขียวชอุ่มพุ่มสวัยสดชื่นมากนะคะทุกคนค่ะ ทักทายเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับยูทูบเบอร์คนสวยค่ะน้องเพนนะคะน้องเพนก็เป็นน้องโตโต้อยู่ปีหนึ่งได้นะคะ ก็เลยโอเคอยู่เราติดตามกันมาอะไรกันมานะคะทั้งทางเพจโดย สารพัดนะคะ กว้างขวางน่าอยู่ร่มรื่นค่ะสามีก็น่ารักนะครับสามีก็คนอเมริกาค่ะทุกคนค่ะ นะคะ เอาทักทายกัน โตโต้เองก็ได้ของขวัญมาฝากกันนิดๆหน่อยๆพอหอมปากหอมคอนะคะ นี่แหละค่ะบริเวณบ้านท่ามกลางท้องทุ่งสีเขียวด้านหน้านู่นเลยทุ่งนานะคะนุ่น ผู้ใดขึ้นหอดบ้านก็เลี้ยวเบิ้งทงหน้าเด้อจ้าพุ่นทงหน้าค่ะข้างกำแพงบ้านเพิ่นนี่ค่ะทุ่งนาเขียวขจีมากค่ะ นู่นค่ะ นู่นพ่อใหญ่กะเว้ากันนะคะ ปล่อยให้คุยกันนิดหนึ่งนะคะทักทายกันก่อนค่ะ จ้าตอนนี้เราก็เข้าบ้านของน้องเพนแล้วนะคะได้ยินว่าทำอาหารไว้หลากหลายอย่างรอต้อนรับเลยจ้า ก็เลยจะทานอาหารร่วมกันนะคะทุกคนค่ะมาค่ะกินข้าวด้วยกันค่ะ อาหารก็อร่อยทุกอย่างเลยจ้าทุกคนค่ะมาแซ่บมานัวด้วยกันค่ะ ดีใจนะจ๊ะได้เจอกันนะคะ ยังไงก็ฝากช่องของยายเพียรเมียฝรั่งบ้านนอกด้วยเด้อค่ะน้องสาวคนสวยจริงๆไม่ต้องฝากก็ได้ค่ะแฟนคลับเขาแน่นอยู่แล้วนะคะ
ขอบคุณค่ะ กราบขอบคุณค่ะ
มีแต่โตโต้เองมาเกาะกระแสเขานะคะทุกคนค่ะ <laughs> มาฝากช่องน้ำเพลินซื่อๆมายามกันแหละค่ะ
ฝากติดตามยายเพ็ญเมียฝรั่งบ้านนอกนำเด้อค่ะเด้อค่ะ
คิดถึงนะคะ
นี่แหละค่ะบ้านยายเพ็ญเมียฝรั่งบ้านนอกเนาะค่ะเนาะก็จะอยู่กลางทงกลางท่าจังซี่ล่ะค่ะ
<laughs> ค่ะกว้างขวางกลางทุ่งเลยค่ะน่าอยู่มากนะคะ
<laughs> ออกจากนี้เฮาก็สิไปสวนผักแม่ได้บัดนี้
สิไปเบิ้งสวนผักแม่ของยายเพ็ญเด้อจ้า
แม่นไปเก็บผัก
ไปดูผักที่คุณแม่ปลูกผักเยอะมากเราก็เลยอยากจะไปชมสวนผักคุณแม่หน่อยนึงนะคะทุกคนค่ะ
แม่น ค่ะ ก็สิย่างไป
ตามไปด้วยกันเลยจ้าเดี๋ยวเดินไปด้วยกันกับไปไปไป
ค่ะ ไปเลยค่ะ
มากับพี่น้องย่างไปนำกันเด้อจ้า ไปเบิ้งสวนเบิ้งไฮ่เบิ้งนาเพิ่นนิดหนึ่งนะคะ มาดามก็มีสวนมีนาทำไร่ทำนาเหมือนกันนะคะ ท่ามกลางท้องทุ่งค่ะ คุณยอดเป็นยังไงบ้าง Very big เนาะ
Yeah, very big.
Very big place เนาะ We want to buy also same same. เดินไปสวนด้วยกันค่ะโอ้ยเด็กๆสนุกใหญ่เลยนะจ๊ะ สวัสดีจ้า ลูกๆหลานๆไป สวัสดีจ้า คุณพ่อ เดินมาสวนของยายเพ็ญนิดหนึ่งนะคะ สวนผักของคุณแม่ค่ะ ทุกคนค่ะ คุณแม่ยายเพ็ญก็ปลูกผักนะคะ อุ้ยท้องทุ่งท้องไร่ท้องนาเขียวขจีค่ะ ทุกคนค่ะ เขียวชอุ่มสดชื่นมากค่ะ บริเวณบ้านกว้างขวางแล้วมาเจอท้องทุ่งแบบนี้สดชื่นจริงๆค่ะ ถึงอากาศจะร้อนหน่อยก็ไม่เป็นไรนะคะ มาชมสวนนะคะ เข้าสวนแล้วค่ะ ต้นมะม่วง ต้นมะม่วงนะจ๊ะ มันปลูกหญ้าไว้ใส่ควาย เพิ่นเลี้ยงควายหลาย เลี้ยงควายก็หลายนะครับ มีควายมีอะไรด้วย ทั้งปลูกผักทั้งหลากหลายอย่างค่ะยายเพ็ญขยัน คุณแม่เขาก็ขยันนะคะ ครอบครัวคนขยันค่ะ นู้นคุณแม่อยู่สวนผักนู้นจะพาไปชมผักของคุณแม่ยายเพ็ญนิดนึงนะคะ อุ้ยคุณแม่ปลูกผัก ผักงามมากนะคะ ข่าตะไคร้ใบมะกรูดก็ว่ากันไปทั้งพริกทั้งอะไรด้วยนี่ค่ะ คุณแม่กำลังเก็บผักอยู่นี่ อุ้ยผักงามงามเด้อครับพี่น้องค่ะ ผักงามมากค่ะ
ถือฝนมาเล่นอยู่ทาง
<laughs> เดี๋ยวโตโต้สิสมมุติยายเพ็ญให้เบิ่งเด้อจ้า
<laughs> ก็ว่าอยู่หัวหรอ
สวัสดีค่ะมื้อนี้ยายเพ็ญเมียฝรั่งบ้านนอกมาทักทายพี่ทักทายน้องด้วยเมนูขนมจีนซาวน้ำปลาร้าเด้อค่ะ
ผัวสิให้ไหม
จ้าหลังจากพ้อกันแล้วพอสมควรนะคะ เจอกันพอสมควรแล้วโตโต้ก็จะได้ล่ำลายายเพ็ญแล้วนะคะ ทุกคนค่ะ ฝากช่องยายเพ็ญเมียฝรั่งบ้านนอกด้วยนะคะ โตโต้ก็มาเกาะกระแสเพิ่นหรอกค่ะช่องเพิ่นใหญ่ๆนะคะ
โอ้ ย
แต่ยังไงก็ขอบคุณ YouTube นะคะ ที่ได้นำพาเรามาเจอกันมิตรภาพดีๆ ของชาว YouTube ของเรานะคะ
ค่ะ
ดีใจหลายค่ะ
ดีใจดีใจคือกันค่ะ
นะคะ
ดีใจคือกัน
จ้า
กราบขอบคุณหลายๆค่ะกับคุณFC กราบขอบคุณพี่โตโต้ค่ะ ที่ มาเที่ยวหาเนาะค่ะเนาะ
ค่ะพอดีมาเล่นสารคามด้วยอะไรด้วยก็เลยมาพอดีก็นัดกันพอดีนะคะ
ค่ะ เพราะว่าถ้า เฮาบ่ฮักบ่ชอบกันอีหลีเฮาก็บ่ได้มาฮอดมาถึงกันเนาะค่ะดีใจดีใจค่ะ
แม่นแม่นแม่นค่ะแม่นอีหลีค่ะ นะคะ
ตื่นเต้นหลายตื่นแต่เช้าแหม
ค่ะเดี๋ยวเจอกันใหม่นะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ แฟนคลับ FC ทุกคนเดี๋ยวโตโต้ก็จะ ขึ้นชื่อช่องของยายเพ็ญเมียฝรั่งบ้านนอกด้วยนะคะ ฝากติดตามให้กำลังใจกันด้วยค่ะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณและสวัสดีจ้า บ๊ายบายค่ะ
สวัสดีค่ะ